เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเคลือบคริสตัลมันเหมือนกันหรือไม่มันต่างกันอย่างไรมาหาคำตอบในคลิปนี้กัน เพื่อนๆหลายคนที่รักความเงางามของสีรถยนต์อาจจะเคยได้ยินคำนี้นะครับเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเคลือบคริสตัลหรืออะไรก็แล้วแต่และอาจจะทำให้สับสนนะครับเพราะหลายๆคนถามเข้ามาว่าเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเหมือนกันหรือไม่เคลือบเซรามิกดีกว่าเคลือบแก้วหรือไม่เคลือบเซรามิกดีกว่าเคลือบแก้วอย่างไรแล้วเคลือบคริสตัลคืออะไรทุกคนอาจจะสับสนอย่างนี้วันนี้ผมจะมาให้ความรู้ให้ข้อมูลให้คำตอบคำถามเหล่านี้กัน ไม่ว่าเราจะเรียกว่าเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเคลือบคริสตัลเหล่านี้ทางศัพท์เทคนิคแล้วเราเรียกว่า hard coat หรือการเคลือบแข็งแต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าจะเรียกว่าเคลือบแก้วก็ได้จะเรียกว่าเคลือบเซรามิกก็ได้จะเรียกว่าคริสตัลก็ได้เพียงแต่ว่าคำนิยาม3คำเนี่ยมันแตกต่างกันถ้าเราจะมารู้ลึกเราจะมารู้จริงเราจะมาหาความหมายของคำนิยามแต่ละคำพร้อมๆกันเลยเริ่มจากคำว่าเคลือบแก้วก่อนเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าคำว่าเคลือบแก้วที่เรานิยามคำนี้เนี่ยเพราะหนึ่งเลยสาเหตุหลักมาจากวัสดุหรือวัตถุดิบที่นำมาผลิตสารที่นำมาเคลือบสีรถยนต์ประเภท hard coat หรือการเคลือบแข็งวัสดุเหล่านี้ผลิตมาจากซิลิคอนไดออกไซด์สูตรทางเคมี SiO2 ภาษาละตินเราเรียกว่าซิลิก้าวัสดุหรือวัตถุดิบเหล่านี้มักเอาไปผลิตแก้วหรือแก้วน้ำดื่มที่เรามาใช้ดื่มน้ำโดยชีวิตประจำวันนี่แหละครับแล้วเมื่อมันตกผลึกแล้วมันก็จะเป็นผลึกใสเหมือนแก้วเราก็เลยนิยามตรงลงตัวว่าเคลือบแก้วนั่นเอง 2. คำว่าเคลือบเซรามิกหลังๆมาเนี้ยเพื่อนๆอาจจะได้ยินคำว่าเคลือบเซรามิกมาบ่อยๆมากกว่าเคลือบแก้วและอาจจะเข้าใจไปด้วยซ้ำไปว่าเคลือบเซรามิกเนี่ยดีกว่าเคลือบแก้วแต่รู้หรือไม่ครับว่าคำว่าเคลือบเซรามิกเนี่ยคำนิยามเนี่ยมันแตกต่างจากเคลือบแก้วโดยตรงเพราะเคลือบแก้วเนี่ยเรานิยามมันตามวัสดุที่นำมาใช้แต่เคลือบเซรามิกต่างกันนะครับเคลือบเซรามิกเนี่ยเรานิยามตามองค์ประกอบหรือขั้นตอนถ้าเราทำความเข้าใจกับคำว่าเคลือบเซรามิกนะครับถ้าเราได้ยินคำนี้เรามักจะจินตนาการไปถึงจานชามถ้วยไหที่ถูกปั้นและนำไปเผาเมื่อมันแข็งแกร่งขึ้นเราก็เลยเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าจานเซรามิกถ้วยเซรามิกไหเซรามิกหรืออะไรก็แล้วแต่ทำไมถึงนิยามและรู้สึกอย่างนั้นเพราะคำว่าเซรามิกเรานิยามตามกระบวนการซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นวัสดุใดวัสดุหนึ่งนะครับคำว่าเคลือบเซรามิกต้นทางเนี่ยมาจากประเทศจีนที่นำดินเหนียวมาปั้นแล้วไปเผาจากดินเหนียวที่มันนิ่มๆแล้วมันถูกเผาแล้วเกิดกระบวนการแข็งแกร่งขึ้นกระบวนการเหล่านี้เราเรียกว่าเซรามิกทันทีเช่นเดียวกันวัสดุเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นดินอย่างเดียวมันเป็นอย่างอื่นได้หลากหลายมากมายเลยซิลิคอนไดออกไซด์ก็เป็นหนึ่งในนะครับวัสดุที่เรานำมาใส่ขวดแล้วเอาไปเคลือบบนรถของเพื่อนๆก่อนมันมามันเป็นของเหลวสังเกตไหมครับแต่เมื่อมันทำปฏิกิริยากับอุณหภูมิกับอากาศแล้วเซตตัวแล้วเนี่ยนะครับมันเกิดความแข็งแกร่งขึ้นเกิดผลึกที่ชัดเจนขึ้นนะครับกระบวนการเหล่านี้เราก็เรียกว่าเซรามิกได้ทันทีเพราะฉะนั้นการเคลือบเซรามิกเรานิยามตามกระบวนการของมันนั่นเองสุดท้ายคำว่าคริสตัลนิยามคำว่าคริสตัลเนี่ยจริงๆก็ไม่ต่างจากแก้วเลยนะครับเพราะวัสดุเนี่ยก็เป็นซิลิคอนไดออกไซด์หรือซิลิก้าเหมือนกันเพียงแต่ว่าคริสตัลเนี่ยถูกนำเอาโลหะมาผสมผสานให้เกิดความมันแวววาวมากขึ้นเช่นเดียวกันซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตนะครับไม่ว่าเป็นแก้วที่มีลักษณะบางมักจะเรียกแก้วเหล่านี้ว่าเป็นแก้วคริสตัลหรือแก้วที่มีลักษณะมีความเงางามมีมิติ เราก็มักจะเรียกแก้วเหล่านี้ว่าเป็นแก้วคริสตัลเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้คือการนิยามคำเปรียบเทียบในการเคลือบแข็งบนสีรถยนต์ของเพื่อนๆนะครับ จริงอยู่การพัฒนาสูตรเคมีในการเคลือบแข็งหรือ hard coat หรือจะเรียกว่าเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกหรือเคลือบคริสตัลก็ได้เนี่ยมันมีการพัฒนาสูตรเคมีขึ้นมาที่ทำให้การปกป้องเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับแต่คำนิยามเหล่านี้นะครับเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเคลือบคริสตัลเนี่ยไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าเราเรียกอย่างใดแล้วจะมีการปกป้องที่ดีกว่า เพื่อนๆจะเป็นต้องจะไปหาข้อมูลเนื้อในของมันนะครับว่าการปกป้องนั้นเนี่ยเป็นเทคโนโลยีแบบใด เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนามาแล้วหรือไม่นั่นเอง เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าซิลิคอนไดออกไซด์หรือภาษาละตินเราเรียกว่าซิลิก้าหรือสูตรทางเคมีคือ SiO2 เนี่ยจริงๆแล้วผลิตมาจากทรายนั่นเอง